รู้หรือไม่ว่าปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ใช้รถมากถึง สี่สิบห้า ล้านคัน ซึ่งน้ำมันเครื่องเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้ใช้รถทุกคนคุ้นเคย เพราะต้องคอยเปลี่ยนถ่ายตามรอบที่เหมาะสมเป็นประจำ อย่างเช่นรถยนต์เนี่ยจะต้องเปลี่ยนทุกๆ หก เดือนหรือทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ผลที่ตามมาก็คือตลาดน้ำมันเครื่องที่ใช้สำหรับยานยนต์นั้นมีปริมาณมากถึง หกร้อย ล้านลิตรต่อปีค่ะ และก็มีแนวโน้มเติบโตเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด กันเลยทีเดียว ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะก็เป็นตลาดเสรีของน้ำมันเครื่องที่มีผู้เล่นหลายรายเข้ามาทำตลาดกันอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยหรือต่างประเทศ และแน่นอนค่ะว่าแต่ละเจ้านั้นก็มีจุดเด่น เทคโนโลยี และเกรดน้ำมันที่แตกต่างกัน แล้วน้ำมันเครื่องแบรนด์ไทยกับแบรนด์ต่างชาตินั้นมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้ทีน่าจะพาทุกคนไปพูดคุยกันกับคุณรชาอุทัยจันทร์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจหล่อลื่นของ พี ที ที Lubricants แบรนด์ที่ครองใจผู้บริโภคอันดับหนึ่งมานานถึง สิบหก ปีค่ะเวลาที่เราเนี่ยนะคะจะเอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยแต่ละครั้งเราก็จะเห็นยี่ห้อของน้ำมันเครื่องที่หลากหลายมากเลย
ครับ
แต่อีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องบอกว่าครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานนะรวมไปถึงหลาย ๆ ประเทศด้วยที่เรามีเข้าไปขายก็คือ พี ที ที Lubricant นั่นเองวันนี้อยากให้คุณราชาช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่า
ครับ
พี ที ที Lubricant เองเรามีวิธีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ทัดเทียมกับ global brand ต่างๆในยังไงบ้างคะ
คือในแง่ของ พี ที Lubricant เราเน้นเรื่องผลิตภัณฑ์เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเรามีทีมงานดูแลในแง่การให้ได้มาตรฐานที่ตอบสนองกับมาตรฐานสากลอีกอันนึงคือเรามีการค้นพบหรือหาสารเติมแต่งที่มีคุณภาพเพื่อยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์อย่างชัดเจนส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดเรามีการผลิตที่เหนือกว่ามาตรฐาน
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มั่นใจกับผู้บริโภคได้ใช้งานได้เต็มที่และผลิตสินค้าให้เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อืม โอ้โฮเหมือนกับอย่างที่เราแอบเห็นข้างหลังใช่ไหมคะคุณรัชชาคะ
เหมือนกับ อ่าเนี่ยน้องที่กำลังเทอยู่เนี่ยครับ Performa Super Synthetic
อา
สุดยอดของเราในวันนี้ครับผม
โอ้โฮมีโอกาสมาคุยกับคุณรัชชาถึงที่นี่ต้องขออนุญาตขอความรู้เพิ่มเติมแล้วล่ะค่ะว่าเบื้องหลังความสำเร็จของ พี ที ที Lubricant เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะ
ยินดีครับผมขอบคุณมากครับ นี่ครับ
ต้องถามต่อนะคะว่าสำหรับ พี ที ที Lubricant เองอะค่ะเทคโนโลยีในการผลิตน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยเราแตกต่างยังไงและเราเน้นในเรื่องไหนเป็นสำคัญบ้างคะคุณรัชชาคะ
ก็ พี ที Lubricant เราเนี่ยเรามีใช้แพลตฟอร์มที่เรียกว่า
ค่ะ
Evotech ซึ่งอันนี้เป็นการผลิตน้ำมันหล่อลื่นที่อย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยหลักการที่เราเน้นเราเน้นคำว่า
ค่ะ
สาม อี E แรกคือเรียกว่า environment
ค่ะ
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสิ่งหนึ่งที่ว่าเพื่อให้บรรยากาศดีขึ้นนะครับอันที่สองเรียกว่า endurance ก็คือความคงทนความทำงานหนักของตัวน้ำมันหล่อลื่นข้อสามนะครับเราจะเน้นเรื่อง efficiency ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการสมรรถนะในการขับขี่เน้นเรื่องอัตราเร่ง ประหยัดเชื้อเพลิงให้สูงสุด น้ำมันเครื่องของเราเนี่ยตอบสนองทั้งเขาเรียกใช้ว่าสะอาดทนและแรงพูดง่ายคือปลุกร่างทองของเครื่องยนต์ของรถให้ท่านมาแบบเต็มที่เลย
ว้าวเห็นภาพเลยนะคะใช้คำว่าปลุกร่างทองของรถยนต์ให้กลับมาฟิตเหมือนเดิม
นะครับผม อ่าครับผม แน่แน่นอนครับถูกต้องครับ
นะคะ ด้วยสิ่งที่เราตั้งใจในการ deliver สาม อี นี้นะคะ
ครับผม
ให้กับผู้ใช้งานรถยนต์ทุกคนซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่เทคโนโลยีอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของมาตรฐานในการรับรองต่างๆด้วยใช่ไหมคะคุณราชา
อ่า นะครับใช่ครับ อันนี้ต้องบอกว่าในแง่ของ พี ที Lubricants เนี่ยเราผลิตภัณฑ์ออกมาตอบสนองตามมาตรฐานที่ในโลกเขามีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อันแรกก็เรียกว่าเรามีมาตรฐานอาเซีย
อา
เป็นกลุ่มพวกรถยุโรปเราเนี่ยเราจะคุ้นเคยกันดี
อืม ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่า JASO ซึ่งเป็นมาตรฐาน
อืม
JASO ของรถญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในเมืองไทยอย่างที่บอกเราก็มีรถของยุโรปแล้วก็รถของญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนั่นเองนั้น
ค่ะ
พี ที Lubricants เราก็ทำตามมาตรฐานพวกนี้ ซึ่งตอบสนองกับการใช้งานของผู้ใช้โดยทั่วๆไปครับผม
อืม เมื่อสักครู่คุณรัชชาเล่าให้ฟังถึงความตั้งใจในการนำเสนอน้ำมันหล่อลื่นที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้งานรถยนต์ชาวไทยแล้วเนี่ยนะคะพี
ครับ ครับ ครับ
ที ที Lubricant เองยังมีความแตกต่างอะไรอีกบ้างคะ
พี ที ที Lubricants เราเนี่ยมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้การรับรองระดับสากล และปัจจุบันเนี่ย พี ที ที Lubricants เรามีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานก็เรียกว่า เอ พี ไอ เอส คิว และก็เรียกว่า เอล แซก จี เอฟ เซเว่น เอ
อา
แล้วต้องยอมรับว่าเราได้รับการรับรองจากกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานเป็นรายแรกของประเทศไทย
ว้าว
ซึ่งอันนี้เราทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับผม
ค่ะแต่ทีนี้ทั้งเรื่องของมาตรฐานนะคะทั้งเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆจริงๆแล้วในมุมของผู้ใช้งานเราจะรับรู้ได้จากสมรรถนะของรถยนต์เราหรือว่าเครื่องยนต์เราได้ในมิติไหนบ้างคะคุณรัชชาคะ
ครับ ครับ พี ที Lubricants เราเนี่ยผลิตน้ำมันหล่อลื่นมาเพื่อปกป้องรถท่านอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับทุกการขับขี่เลยทั้งเรื่องของความเร็วเรื่องของประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงและรวมถึงสิ่งแวดล้อมตามที่เราได้เกริ่นไปแล้วนะครับ
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเราครอบคลุมทุกเทคโนโลยีของเครื่องยนต์เพื่อให้เกิดการทันสมัยของเครื่องยนต์ที่มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
อืม
และที่สำคัญปัจจุบันอย่างเมืองไทยที่เราประกาศเครื่องยนต์ที่เรียกว่ายูโร ไฟว์
ค่ะ
นะครับซึ่งประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็ผลิตน้ำมันหล่อลื่นมาสอดคล้องกับเครื่องยนต์นี้ให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็
อืม
รักษาความปลอดภัยรวมถึงรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับผม
โอ้โฮณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าน้ำมันเครื่องก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะสำหรับผู้ใช้งานอย่างเราๆเองเนี่ยเราจะมีวิธีเลือกยังไงคะว่าน้ำมันเครื่องแบบไหนจะเหมาะกับรถของเราอะค่ะ
อ่า ครับ โอเคหลักการง่ายๆครับเราคิดง่ายมีอยู่สามข้อ
อืม
หนึ่งเราต้องรู้ว่าเครื่องยนต์เราเป็นเครื่องยนต์อะไรก่อน
ค่ะ
นะครับเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ดีเซลอะไรก็ตามอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญอันที่สองเขาเรียกว่าความหนืดของตัวน้ำมันมีระบุไว้ว่าควรใช้ความหนืดที่ไหนนะครับส่วนในที่สามเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญคือมาตรฐานของเครื่องยนต์ครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมาตรฐานอาจจะมีของกลุ่มทางค่ายอเมริกา
อืม
หรือยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญในแง่ของการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์หล่อลื่นให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ที่ใช้งานครับผม
ค่ะ อา โอเคณวันนี้ต้องบอกว่า พี ที ที Lubricant เองก็มีหลากหลายประเภท
ครับ ถูก
ให้ผู้ใช้บริการได้เลือกอยากให้ลองสรุปให้ฟังได้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีน้ำมันเครื่องกี่แบบกี่ประเภทที่พร้อมให้บริการลูกค้าบ้างคะ
ครับ ครับ โอเค ในเครื่องยนต์ใน ประเทศไทยแล้วกันครับก็มีตามเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เบนซินในมุมของ
ค่ะ อืม
พี ที Lubricants เราเราก็ใช้คำว่า Performa
ค่ะ
เครื่องยนต์ดีเซลเราใช้คำว่า Dynamic
ค่ะ
แล้วก็เครื่องยนต์สำหรับมอเตอร์ไซค์เราใช้คำว่า Challenger นอกจากนี้เราจะมองเรื่องของเทคโนโลยีของเครื่องยนต์ที่แตกต่าง
อาค่ะ ค่ะ
อย่างปัจจุบันเรามีเขาเรียกว่า Performa อย่างเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยในแง่ของ
อืม
Eurosyn
ค่ะ
ก็คือเราผลิตออกมาเพื่อให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ยุโรปนอกจากนี้เนี่ยเราก็มีพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Performa Super Synthetic ซึ่งอันนี้จะตอบสนองกับเครื่องยนต์ที่เป็นรถญี่ปุ่นเลย
อา
ครับผม
คำว่า fully synthetic เนี่ย ที่เป็นแบบสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เรามีความพิเศษ มีความแตกต่างยังไงบ้างคะคุณรัชชาคะ
เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเราต้องนึกภาพของการทำน้ำมันหล่อลื่นจริงๆน้ำมันหล่อลื่นเราเนี่ยมีเขาเรียกน้ำมันพื้นฐานสามประเภทอันแรกเขาเรียกว่าน้ำมัน
ค่ะ
mineral oil นะครับเรื่องน้ำมันทั่วๆไปครับอันที่สองเขาเรียกน้ำมันเทคโนโลยีสังเคราะห์เขาเรียกว่า synthetic technology
อืม
และอันสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่าน้ำมันสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเรียก fully synthetic
อา
ซึ่งอันเนี้ยน้ำมันที่เป็น fully synthetic เนี่ยเป็นน้ำมันที่มาจากเกรดสังเคราะห์มีคุณภาพสูงมากๆนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่บอกว่าการใช้น้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อความสะอาดของเครื่องยนต์นะครับเพื่อความบริสุทธิ์รวมถึงปรับปรุงคุณภาพต่างๆเพื่อให้ตอบสนองต่อการที่เราต้องการให้ performance ของเครื่องยนต์ออกมาแบบไหน
อืม
ความเร็ว
ค่ะ
ประหยัดลดความเสียดทานประหยัดเครื่องยนต์ปกป้องเครื่องยนต์จากการที่สึกหรอต่างๆและที่สำคัญเราต้องนึกภาพออกนะครับเวลาเราใช้รถที่มีความเร็วสูงๆความร้อนเยอะๆพวกนี้น้ำมัน
ค่ะ
fully synthetic เนี่ยจะมาเคลือบผิวพวกนี้ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยยังอยู่ในการทำงานที่มีประสิทธิภาพแม้ความร้อนจะสูงหรือว่ามีการสึกหรอค่อนข้างเยอะหรือความสะอาดจากการเผาไหม้และที่สำคัญที่สุดคือการลดไอเสียออกมาทำให้มีผลดีต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเอง
อา ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ทั้งเพิ่มประสิทธิภาพให้เครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ลดโลกร้อนได้ ซึ่งผลตอบรับของลูกค้าที่ได้ลองใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณรัชชา
ครับ ต้องบอกงี้ครับ พี ที ที Lubricants เราเนี่ยครองตำแหน่ง Market Share อันดับหนึ่งเนี่ยมา
ค่ะ
ระยะเวลายาวนานนะครับอันนี้อยากจะให้เกิดความมั่นใจให้กับผู้บริโภคอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับเราก็ได้รับรางวัลอย่างเช่นเรียกว่า
อืม ค่ะ
Thailand Most Admired Brand นะครับในปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า นี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในแง่ของการที่เราเป็นก็เรียก
ว้าว อา
Innovation Brand Award ก็คือการมีนวัตกรรมใหม่ๆการคิดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าด้วยแบรนด์ของเราเนี่ยสร้างความเชื่อถือแล้วก็ผู้บริโภคมองเรากลับมาว่าเรามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
อืม แล้วในมุมของคุณรัชชาเองเนี่ย เท่าที่ได้มีการสอบถามแล้วก็ใกล้ชิดกับลูกค้าเนี่ยนะคะ
ครับ
อยากรู้ว่าเหตุผลหลักๆที่เราได้เข้าไปทำ survey ว่า เอ๊ะ ทำไม Product ของเรา พี ที ที Lubricant เนี่ยถึงถูกใจลูกค้า และทำให้ลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะใช้บริการผลิตภัณฑ์ของเราอย่างต่อเนื่องคะ
เริ่มต้นนะครับผมว่าเรื่องของแบรนด์เป็นเรื่องหนึ่งที่การันตีให้กับทางผู้บริโภคเป็นอย่างดีอันที่สองอันนึงผมบอกเลยว่าในแง่ของ พี ที ที Lubricants เราเป็นบริษัทของคนไทยที่เราทำทุกอย่างครบวงจรนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเราลงทุนจริงจังกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างเต็มที่ไม่ว่าในเรื่องของ
ค่ะ
Research หรือเรื่องของการ Development ของตัว Product ต่างๆซึ่งคุณภาพที่ผลิตภัณฑ์ได้เนี่ยวิธีพิสูจน์ก็คือการที่เราได้มาตรฐานที่ สูงหรือได้ระดับสากลที่เขามีกัน
ค่ะ
ซึ่งเราทำให้แมทกับเขาตลอดเวลานะครับ
อืม
สิ่งที่จะพิสูจอีกอันหนึ่งก็คือการใช้งานวิ่งได้แรงขึ้น
ค่ะ
การใช้งานการยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่นได้มากขึ้น รวมถึงประหยัดน้ำมันที่มากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่สำคัญ และสุดท้ายเราก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เราเป็นแบรนด์ไทยตรงนี้เนี่ยผมว่าคนไทยก็ช่วยเหลือคนไทย แล้วเราสร้างสิ่งดีๆให้กับคนไทยด้วยกัน
อืม เห็นภาพเลยนะคะแต่อีกด้านหนึ่งที่เมื่อสักครู่เนี่ยคุณรชาได้บอกไว้เหมือนกัน
ครับ
ถือว่าเป็นจุดแข็งของเราเลยก็คือเรื่องของการบริการที่ครอบคลุมและก็ครบวงจร
อ่าใช่
เรามีบริการอะไรที่บอกว่าครบวงจรบ้างคะ
พี ที Lubricants เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากครับเรามีเขาเรียกว่าศูนย์บริการที่เรียกว่า
ค่ะ
Fit Auto นะครับที่
อืมที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ
ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน แต่นอกจากนี้เรามีเครือข่ายครอบคลุมเพราะเรามีตัวแทนจำหน่าย ตัวแทนร้านค้าของ พี ที Lubricants อยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศไทย ซึ่งนี้ทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดายนะครับและสุดท้ายอยากจะเชิญชวนมาลองผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Fully Synthetic ที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันสร้างในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเครื่องยนต์ของท่านนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือตัว
ค่ะ
Fully Synthetic ที่เรียกว่ากระป๋องทอง Performa Super Synthetic ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ซึ่งเป็น เอ พี ไอ เอส คิว ตัวใหม่ที่เป็นท็อปที่สุด และท่านจะพบว่าเครื่องยนต์ท่านจะแข็งเร็วแล้วน่าตื่นเต้นมากแน่
ค่ะ อื้อฮือ
ครับผม
เรียกว่าวันนี้ พี ที Lubricant พร้อมที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
นะคะ เพื่อให้รถยนต์ของคุณเนี่ยเต็มประสิทธิภาพที่สุดนะคะ
ครับผม
จากฝีมือนะคะของคนไทยที่อยากจะบริการให้ครอบคลุมนะคะในทุกมิติเลย
ถูกต้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครนึกถึงเรื่องของอยากจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
นะคะ มาที่
Fit Auto นี้นั่นเองครับ
ฟิตออโต้นี่เลยนะคะครบถ้วนแบบง่ายสบายใจจบได้ในที่เดียวเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณวชาเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ต้องครับ ขอบคุณครับผม ครับผมสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็ได้ตอกย้ำให้เห็นถึงคุณภาพ มาตรฐาน และเทคโนโลยีการผลิตน้ำมันเครื่องของแบรนด์สัญชาติไทย อย่าง พี ที ที Lubricants ที่ไม่แพ้แบรนด์ไหนๆในโลก ทั้งยังสามารถตอบโจทย์และเข้าใจทั้งเครื่องยนต์และผู้ใช้งานคนไทยได้อย่างแท้จริงค่ะ การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนไว้ในทุกช่องทาง